สวัสดีครับผมผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ คลิปนี้เรามาดูตัวนี้กันครับ ตัวใหม่ล่าสุดของ WPL สเกลหนึ่งต่อสิบหก E หนึ่ง ครับ E หนึ่ง รถล้อตีนตะขาบ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าของจริงมันเรียกว่ารถอะไร มันน่าจะใช้ในทางทหารน่ะ เข็นพวกอุปกรณ์พวกคนแล้วมั้ง นี่ก็ไม่แน่ใจนะครับ ในกล่องมันจะมีคู่มือ คู่มือมีรีโมท แบตเตอรี่ ลิเธียมไอออน หกร้อยมิลลิแอมป์ เจ็ดจุดสี่โวลต์ หนึ่งก้อน แล้วก็มีพวกอะไรมันนะที่ต้องมาใส่เพิ่ม เดี๋ยวมาดูโดยรวมก่อน โดยรวมของตัวรถ อ่ามาครับ ดูด้านนี้ก่อน รายละเอียดของสเกลรถเนี่ย ผมไม่รู้ว่ารถจริงมันชื่ออะไรนะ เลยหาข้อมูลไม่ได้ตรงนี้จะหักนะเนี่ย ขาวเลย น่าจะโดนอะไรกระแทกมาตอนมันส่งมา ภายในก็มีคันโยก มีคันโยกมีอะไรไม่รู้นะ คันโยกตรงกลาง สามอัน ล้อขับเคลื่อน ล้อขับเคลื่อนเป็นล้อหน้านี่ครับ เฟืองตัวหน้าเนี่ย ขับแท็ก ส่วน roller ทุกตัวนะครับ จะมีสปริง แท็กค่อนข้างตึงอยู่เป็นแท็กยางนะ แต่ไม่รู้ว่าจะหลุดง่ายหรือเปล่า แต่มันทำมาแบบนี้น่าจะออกแบบมาให้หลุดยากครับ ถ้ามันหลุดง่ายเนี่ยไม่ได้เรื่องแน่ roller ทุกตัวนี่มีโช้ค เอ้ย ไม่ใช่โช้ค มีสปริงหมดเลย ชุดไฟน่าจะอยู่ในนี้เนี่ย เปิดออกมาน่าจะเจอ ครับ มีสปริงทุกตัว ข้างหน้านี่มีไฟด้วยนะ ไฟติด ใส่แบตตรงนี้ นี่ครับ ช่องใส่แบต เดี๋ยวใส่แบตคาไว้ก่อน คันนี้ในใน Shopee เก้าร้อยกว่าบาทนะครับ ยังไม่รวมส่ง แต่ถ้าได้โค้ดส่งฟรีก็อาจจะได้ราคา เก้าร้อยกว่าบาทนั้นเลย ด้านหลังมี มีโคมไฟอยู่ แต่มันไม่ติดนะ มีมาให้เฉย นี่เป็นตัวลากข้างหลัง ข้างบนนี่มันน่าจะถอดได้นะเนี่ย นะครับ มาต่อ เมื่อกี้คอลเซ็นเตอร์แม่งโทรมา ไอ้พวกขยะมนุษย์นะครับ ที่หลอกเข้าไปทั่ว สมองหมาพวกนี้ อ่า ข้างหลังแกะไงวะ ไม่น่าจะมีอะไรครับ น่าจะเป็นช่องว่างๆ โอ้ ช่องเริ่มเลยครับ อันนี้แบกแบตได้เลยเนี่ย เปลี่ยนชุดไฟใหม่ครับ แบกแบตที่ใหญ่ขึ้นได้เลยในข้างหลังเนี่ย โล่งเลย รายละเอียดมันก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูระบบกันดีกว่าสวิตช์มันอยู่นี่นะครับ สวิตช์เปิดเครื่องอยู่นี่ แล้วก็ไฟกระพริบเหมือนเดิม รีโมท รีโมทรถบังคับ ที่เป็นแบบพวงมาลัยเนี่ย มันจะดูแปลกๆครับ มันจะแปลกๆไม่เหมือน control แบบดันนิ้ว เพราะว่ามันเป็นล้อแท็ก มันไม่มีล้อหน้าไง มันเลยเลี้ยวแปลกๆ แต่มันจะเลี้ยวแบบนี้ครับ นี่ถ้ากด ถ้ากดแค่พวงมาลัยเนี่ย มันจะหมุน หมุนตัว หมุนตัวแบบนี้ นะครับ มันจะบิดตัว แต่ถ้า คว่ำไว้ก่อนดีกว่า แต่ถ้าเรากดเดินหน้า เนี่ย เดินหน้าแบบนี้ แล้วเรามาบิดเลี้ยว ล้อข้างที่เราเลี้ยวเนี่ยมันจะหยุดนี่ครับ วิธีบิดเลี้ยวทีละข้าง เดี๋ยวล้อนี้ ล้อนำข้างหน้ามันปีนนะเนี่ยศูนย์ไม่ดีอะดูแล้วเนี่ยปีนขึ้นมาอีกแล้วต้องดูก่อนครับว่ามันปีนได้ไง ระบบมันก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนไอ้วิ่งกินซ้ายกินขวานี่น่าจะปรับความเร็วมั้ง เดี๋ยวลองดูก่อนไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่า นี่อะไรเนี่ย ตัวนี้จะเป็น speed ครับ เพิ่มความเร็ว ตัวล่างเนี่ย ส่วนตัวบนนี่ ไม่แน่ใจมันคืออะไรมัน วิ่งเท่าเดิม แต่ถ้ากดตุ่มเนี้ย มันจะมีเร่งแล้วก็เบา เดี๋ยวลองดูนะ ฟังเสียงเอาน่าจะได้ยิน เนี่ยเบาแล้ว นี่เร่งแรงขึ้น เบา แรง ไอ้ล้อนำข้างนี้น่าจะคด เนี่ยครับ มันเป็นอย่างเงี้ยงาน เดี๋ยวลองดูว่ามันดัดได้หรือเปล่า ต้องดัดกลับซะหน่อย ครับ เดี๋ยวประกอบก่อน แล้วเดี๋ยวถ่ายดูอีกทีครับ ประกอบเนี่ยพวกอุปกรณ์มันอะ ประกอบให้ครบเลยเลยเดี๋ยวถ่ายดูอีกที แล้วเดี๋ยวเราไปลองวิ่งกัน มันมีตัวชาร์จมาให้ด้วยนะครับ ตัวชาร์จ เป็นแบบเสียบกับอะแดปเตอร์ นี่ ตัวชาร์จ เป็นแบบนี้หมดแล้ว เดี๋ยวผมประกอบไอ้พวกนี้ก่อน มีพัดลมเลยครับ แต่เป็นพัดลมหลอกนะ แต่มันหมุนได้ นี่ครับ มันหมุนได้นะ เพราะว่ามันขึ้นรูปมา เป็นองศาใบพัด มันเลยหมุนได้ แต่ใส่หลอกครับ แล้วก็เอาไอ้นี่คุม ท่อไอเสียมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวหาช่องใส่ท่อไอเสียก่อน มาต่อ ท่อไอเสียครับ แม่งเหน็บอยู่ข้างๆ สองด้านเลย เหน็บยากนะครับ ระวังหัก นี่ครับ มันจะอยู่อย่างเงี้ย มันจะดันยากหน่อย ระวังตรงนี้หัก ก่อนจะใส่นะทำสีก่อนก็ได้นะ ทำสีมันเหมือนเหมือนเหมือนน่ะเหมือนเหมือนจริงอะ ถ้าใครมีฝีมือก็ บรรเลงสีก่อนเลยครับถ้ามันเหมือนจริง อันนี้ผมขี้เกียจพ่น ก็เลยประกอบไปเลย ผมว่าเดี๋ยวสักพักน่าจะมีชุดแต่งเนี่ย เนี่ยมีพวกล้อเป็นโลหะพวกเนี้ย เดี๋ยวต้องมี เพราะว่ามันจะมีชุดแต่งมาทุกรุ่นอะ wpl เนี่ย เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวต้องมี ชุดไฟด้วย เดี๋ยวชุดไฟมันก็ต้องมีชุดไฟอัปเกรดแน่นอน เชื่อได้ครับ ทำออกมาชัวร์ อ้าวแล้วมันหมดแล้วมันมีอันเดียวเนี่ย มันให้มาไม่ครบหรือไงเนี่ย อ๋อเจอแล้วครับครบ อันนี้มันก็จะเหน็บอยู่อย่างนี้นะเหน็บอยู่ข้างๆเนี่ย ใส่แล้วก็คือถอดอย่างยาก นี่ครับ ใส่แล้วแน่นตับเลย ถ้าถอดนี่ มีหักกันมั่งเนี่ย แม่งโคตรแน่นเลยครับ เดี๋ยวช่วงประกอบนี่ผมจะตัดออก เป็นบางช่วงนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวจัด ผมก็ไม่เคยประกอบเลยครั้งแรกเหมือนกัน ส่วนล้อ อันนี้ก็ มันเป็นฝาครอบครับดันดันเข้าไป เนี่ยดันให้ครบทุกล้อ ส่วนประตูก็ไม่ยากครับ มันมีซี่ใส่อยู่ น่าจะตัวเนี้ย อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับ ผมบอกเลยนะ ฝาครอบล้อเนี่ย คิดดีๆนะครับก่อนจะใส่ ต้องทำสีหรือว่าจะทำอะไร กับล้อเนี่ย คิดก่อนครับเพราะว่า แม่งใส่โคตรยากเลย ถ้ากดเข้าไปแล้วเนี่ย แม่งอย่างแน่นเลยครับ แล้วตอนเอาออกเนี่ยมันเสี่ยงหักมากเลยหูล็อกมันเนี่ย เนี่ยข้างหลังอะ เพราะแม่งโคตรแข็งเลย จะทำสีหรืออะไรก็ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อยดันฝาครอบเนี่ยใส่ มีสปริง เป็นโช้ค ทีนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับ E หนึ่ง คันนี้ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่า ไปดูกันครับ มาครับ หลังจากที่ไปลองเล่นมานะครับ มันก็มีอาการวิ่งติดติดขัดขัดนิดนิดหน่อยหน่อยๆ บางทีกดไปเนี่ย รถมันจะไม่ไปตาม control นะครับ น่าจะมีอาการหน่วงนิดๆ แต่ไม่เยอะ แล้วก็ตอนบิดเลี้ยวเนี่ย ถ้าเราปรับเป็นความเร็วสูงนะครับ เวลาเราวิ่งไปแล้วบิดเลี้ยวเนี่ย รถมันจะไม่เลี้ยวนะ มันจะเลี้ยวได้น้อย แต่ถ้าเรากดมาโหมดปกติเนี่ย มันจะเลี้ยวได้เยอะปกติเหมือนเดิม ก็เวลาบิดเลี้ยว บิดเลี้ยวถือว่าโอเคครับ แท็กไม่รูด เพราะว่ามันใช้เฟือง เป็นฟันเฟืองแบบนี้ เข้าไปในรู เข้าไปในร่อง นี่เข้ามาในร่องนี้ เนี่ยร่องนอกเนี่ย ทิ่มเข้ามาในร่องนี่เลย หมดปัญหาเรื่องแท็กรูด เวลาปั่น จะมีก็แต่ปั่นฟรีอย่างเดียวครับ ฟรีทั้งแท็กเลย นั่นคือรถติดไม่ไป แต่การเรื่องแท็กรูดเนี่ยไม่มีแน่นอน แล้วก็ตึงอย่างนี้ รูดยากครับ ไม่เหมือนพวกแมคโคร แมคโครฮุนน่าตัวเขียวอะอันนั้นนะแท็กชอบรูด เพราะว่าเฟืองมันเกาะน้อย น่าเล่นอยู่ครับตัวนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับผมจะรื้อดูภายในชำแหละ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ รีวิวแล้วก็ลองเล่น เจอใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ